มีเหมือนไม่มี ไม่มีก็เหมือนมี วันนี้เราจะคุยกันเรื่อง ในการ ที่เราจะสร้างบารมีนะ บางทีไม่บางทีแหละนะถ้าคนเราถ้ามีบุญจะได้มา เป็นนักบวชหรือจะเป็นนักประพฤติปฏิบัตินะ บางคนนะจะมาเข้ามายากนะบางคนตั้งใจแล้วจะมา พร้อมแต่พอเอาก็จริงไม่ได้มาก็มีนะ นี่จะเล่าให้ฟังเรื่องของตัวเองนี่แหละนะ ลองเผื่อมันไปตรงกับใครบ้างนะ เมื่อตอนแรกๆที่จะเข้ามาบวชเนี่ย ก็คิดหนักเหมือนกันนะ คิดว่าจะมาบวชหรือจะไม่บวชดีจะบวชทำไมนะ <laughs> เสียเวลานะทำงานดีกว่าอันนี้เล่าเรื่องของตัวเองนะเผื่อไปตรงกับใครบ้างนะ แต่สำหรับบางคนนะ จะบวชจะก็ไม่ได้บวชนะบางคนก็ต้องป่วยบางทีจะมาบวชแล้วก็มีเขาเรียกว่ามีเจ้ากรรมนายเวรนะ ทำให้ร่างกายก็ป่วยไปบ้างหรือบางคน ป่วยอยู่แล้วจะรักษาอย่างไรนะ เพราะว่ามันมันมีสัญญา สัญญาในที่นี้คือมันมีจิตอธิษฐานนะบางคนยังไม่รู้จักตัวเองด้วยซ้ำนะ นะมันมันซับซ้อนเรื่องราวถ้าจะแกะเป็น ปมเป็นปมนะมัน มันนั่งคุยกันนานนะเป็นเรื่องส่วนบุคคล นะ คือเรา มี เหตุของตัวเองนะแต่บางคนก็หาเหตุไม่เจอ นะเหมือนพวกเนี่ยอย่างอาตมาเนี่ยตอนแรกก็ไม่ ไม่คิดจะบวชนะก็ก็คิดว่ามาบวชทำไมเสียเวลา ทำงานดีกว่านะ เนี่ย จะบวชแล้วก็ยังมีความคิดอยู่แบบนี้นะนี่คือ ความคิดที่มันคอย ตัดรอนนะก็เรียกว่าบททดสอบ นะว่าเราจะเข้ามาได้ไป นะนี่คือบททดสอบเพราะมันมีความคิดว่าบวชเสียเวลาทำงานได้เงิน นะแต่ก็ตัดสินใจอ่ะลองบวชดูนะ บวชมันมีเหตุให้บวชก็บวชนะคิดว่าบวช ปลงผม นี่ก็เสร็จนึกว่ามันเสร็จเรื่องนะ ตอนนั้นนึกว่าโอ้ได้บวชแล้วก็เสร็จเรื่องนะ ครูบาอาจารย์ก็บอกให้บวชอ่ะ ฝืนบวชมาตั้งสามปีนะ จะอยู่ในวัด เพราะว่าคิดว่าบวชมันก็ มันมีความคิดนั่นแหละที่คิดว่า มันเป็นตัวตัด ตัวทดสอบเรานะความคิดของ เหตุผลของมนุษย์ การบวชเข้ามาเนี่ย เราต้องผ่านตัวนี้ได้นะบางที อ่าบวชแล้วบางทีคนห้ามบ้างนะญาติพี่น้องบ้าง เออบวชไม่กี่วันก็ไปไม่มีใครว่า นะคิดว่าบวช แต่นอกนะบวชแต่เปลือกที่เรียกว่าสมมุติสงฆ์นะภายนอก อ่ะตัดสินใจมา พอมา แล้วก็ วันสองสามวันแรก บวชแต่ใจมันยังนึกอยู่ข้างนอก นะขณะขณะตัดสินใจเข้ามาแล้วนะ แต่ใจยังนึกเรื่องภายนอกอยู่หมดเลย เขาเรียกยังไม่ได้บวชจิตนะบวชแต่ สมมุติกายภายนอก คิดแต่เรื่องงานอยากไปทำงาน อันนี้ถือว่ายังไม่ได้บวชใจเพราะใจเราอยู่ยังอยู่เรื่องงานหมดเลย นะก็บอกเมื่อคืนก็เล่าว่า เขาว่าความสุขแบบนักบวชเป็นอย่างไรนะก็เลยทดลองทดสอบนะสงสัย พอบวชหมดเข้ามาบวชในบ้านที่อยู่เนี่ย ก็ไม่ได้อยู่แล้ว นะที่เคยจะไปจะทำอย่างไรนี่เขาทำไม่ได้ พอทำไม่ได้ใจมันนึกถึงบ้านนอนสบายนะที่นอนหนาๆอุ่น แต่มีแอร์นอนก็นอนเย็นสบาย จะกินข้าวกินอาหารตอนไหนก็ได้ และเข้าไปอยู่วัดป่าก็มีแกบอกว่ามีกระต๊อบยาคาไม่มีอะไรก็นอนบางทีก็นึก กลัวผีบ้างกลัว คนบ้างนะเพราะเคยนอน ที่บ้านสบายปิดประตูมิดชิดนะ แต่พอมานอนแบบนี้ นอนหลับหลับตื่นตื่น บางทีก็นี่ก็เป็นคนกลัวผีนะตอน <laughs> กลัวผี ที่จริงพอเรานึกว่ามันมีผีเดินอยู่ข้างๆนะนึก มโนนึกเอาเองพอได้เคยได้ยินว่าเขามีผี กลางคืนก็นอนได้ยินเสียงอะไรก็ผีมาเดินอยู่ข้างๆนะ ก็ต้องสู้ทุกนี่คือบททดสอบบททดสอบพอมาบวชแล้วนี่ทดสอบจิตใจอีกนะมันยังไม่หมดนะ ที่ว่าสร้างบารมีต้องเสียสละ สละบ้าน แต่นอนอยู่บ้านก็สบายนะนอนห้องแอร์สบาย มีรถก็ต้องสละรถ มีภรรยาก็ต้องสละภรรยา มีลูกก็ต้องสละลูกมาแต่ตอนมานี่ใจยังคิดถึงเรื่องราวทางบ้านหมดเลย นี่ก็เรียกว่ายังไม่ได้บวชใจ เพราะใจมันเป็นคนบ้านนะก็เรียก ยังไม่ได้บวช เราก็รู้อยู่ที่ใจนะทุกคนจะรู้อยู่ที่ใจ มันบททดสอบตัวนี้เนี่ยมันยากที่บอก เอาสิ่งเหล่านี้ออกจากใจเนี่ยนี่แหละคือความปลดห่วง ปลด ห่วงนึกถึงคิดถึง บางทีมีงานก็นึกถึงงานตอนนี้แหละที่เรียกว่าบวชจิต แต่ตอนนั้นยังไม่ได้บวชนะสองสามเดือนแรกยังไม่ได้บวชจิตเพราะว่าจิตมันเป็นคนบ้านอยู่ นึกถึงงาน นอน สามสี่เดือนก็ยังมีคิดอยู่ นะเขาเรียกว่า มีกิเลส มีตัณหา ใจอยู่นอกหมดเลย ถึงตัวจะอยู่นอก อันนี้เรา เห็นไหมบททดสอบกว่าจะได้ รู้จัก ว่าการ ที่เราหลุด หลุดใจเราหลุดจากความห่วงเนี่ยนะ เราจะรู้เองนะรู้เองว่า ใจเราหลุดอะไรไปบ้างนะ เนี่ยก็เลย ปฏิบัติที่บอกว่าปฏิบัติให้รู้ว่าความสุขแบบ แบบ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 นักบวชนะ มันจะไม่เหลืออะไร นะบ้านก็ไม่เหลือรถก็ไม่เหลือ นะเพราะเรามาอยู่เป็นพระนี่ขับรถก็ไม่ได้ จะไปนอนบ้านก็ไม่ได้ ศูนย์หายหมดนะ บางคนมีบ้านมีคอนโดก็ทิ้งหมดบางคนมีอะไรก็ต้องทิ้งหมด ทิ้งจริงๆนะ ตอนแรกมันทิ้งมาแต่กายแต่ใจยังไม่ทิ้ง ตอนนี้พอตอนทิ้งเนี่ยมันทรมาน เอาออกจากใจก็เรียกว่า เมื่อมีเรา มันก็มีนั่นมีลูกมีสามี มีงานให้คิดมีพ่อให้คิดถึง บางคนมีแม่บางคนไม่มีลูก นี่แหละห่วงที่มันอยู่ในใจที่จะ ที่บอกว่าให้มันให้มันบริสุทธิ์ให้มันหลุด เพราะมันเป็นทุกข์ นะใจมันยังทุกข์ทุกข์คือความกังวลความห่วงเรื่องทางบ้าน ตอนนี้ยังไม่มีความสุขใจยังมีห่วง ที่มีห่วงก็เพราะมีเราใจยังเป็นเรายังเป็น ยังเป็นคน ยังเป็นสัญญาระลึกนึกอยู่ เห็นไหม กว่าจะเข้ามาตรงนี้ด้วยใจด้วยจริงๆเนี่ยมันทรมาน มันทรมานจากความคิดถึง นะ ทำได้ไม่ได้อยู่ที่ใจนะเป็นรู้ได้เฉพาะตนนะคำบาลีไปอ่าน นะจำไม่ได้แล้วก็เคยในบทสวดมนต์ รู้ได้เฉพาะตนเป็นปัจจตัง ว่าใจเราเป็นอย่างไร นะไม่มีใครรู้เท่าใจเรา ว่าเราคิดถึงอะไรอยู่เราห่วงอะไรอยู่ในใจ แสดงว่าเรายังไม่หมด ห่วงเราก็หาความสุขในใจไม่ได้ เพราะมันหมดทุกอย่างแล้ว ใช่ไหม แต่ใจเรายังไม่หมดใจเรายัง มีอยู่เต็ม นะเราก็เลยไม่มีความสุขเสียที ไม่บริสุทธิ์ไม่หลุดพ้นจากห่วงแบบนี้สักที ในใจเราไม่เคยหลุดพ้นสักที จะต้องทำให้มันหลุดยังไงนะ เพื่อที่จะบอกสงบเย็นสบาย จากห่วงเพราะมันไม่ห่วงเพราะมันไม่มีแล้ว สิ่งที่เคยมี มันหายไป แล้วก็ต้องทำให้หายไปจากใจด้วย นี่คือความพ้นทุกข์หลุดห่วง ถ้าภาษาเขาเรียกบ่วงแห่งปฏิจจสมุปบาทที่มันอยู่ในใจเนี่ย ขนาดหายไปแล้วแต่มันอยู่ในใจ มันฝังอยู่ในใจตรงนี้เจริญภาวนาเยอะๆพิจารณาว่านี่แหละความทุกข์ความห่วง สัญญาวิญญาณ นั่งทำกันหลายปี นะแต่พูดสั้นนิดเดียว นะรู้ได้เฉพาะใจของตน เวลา เพราะเราที่ เคยได้ยินครูบาอาจารย์ก็บอกมีเหมือนไม่มี ไม่มีก็เหมือนมี ตอนนั้นฟังแล้ว สงสัยมากนะ เหมือนเขาพูด ตลบลิ้นไปลิ้นมา ไม่เข้าใจคำนี้ นะ ฟังแต่มันไม่รู้สึกว่าคำว่ามีเหมือนไม่มีไม่มีก็เหมือนมี นะ เมื่อเราทำใจเรา ไม่มีในสิ่งที่เราเคยมี นะ เหมือนบ้านรถ ครอบครัวลูกที่เคยมีความห่วง สัญญาต่างๆมันหายไปได้นั่นคือมันไม่มีอะไรแล้วในใจเรา นะ ต้องทำเองรู้สึกเอง แต่พอเรารู้สึกว่ามันไม่มีก็ไม่เป็นทุกข์ แต่พอความจริงเมื่อลืมตาเดินออกมาพิจารณาภายนอกอีกนะ แต่ภายในนี้ จัดการกับมัน แต่มาประดูภายนอกมี ทุกอย่างมีมีก็เหมือนเราใจเรารู้สึกว่ามีก็ไม่ห่วง มีก็ไม่ยึดติด นี่คือคำ ที่บอกว่ามีก็เหมือนไม่มี นะคือใจเรารู้สึกว่า เพราะเราได้ทำมัน ได้ฝึกฝนมัน มีเจ็บปวดมากตอนนั้นนะเพราะ สิ่งที่เราสร้างมามัน มันต้องลงแรงนะ ใช้งานใช้แรงทำมา บ้านรถก็ต้องซื้อมานะ แต่อยู่ๆพอมาบวชกลายเป็นไม่มี หายหมด นะแต่หายมันติดอยู่ในใจเราต้องทำในใจให้มันไม่มีอีก คือไม่ให้มัน ยึดมั่นว่าเป็นของเรา ทำได้เองรู้เองว่าจริงๆมันเป็นอย่างไรนะต้องทำเองของแบบนี้ พูดได้ยินได้ฟังเหมือนครูบาอาจารย์ก็เคยพูด เราก็ได้ยินได้ฟังแต่ไม่รู้สึกว่ามันมันมีกับไม่มีมันจะเป็นอย่างเดียวกันได้อย่างไร นะแต่เมื่อ เราไม่มีจริงๆแล้วใจเราก็ยอมรับว่าเราไม่มีอะไรแล้ว บ้านหายรถหายพ่อแม่ก็หาย หายจากใจไม่ห่วงต้องเข้าใจก่อนคำว่าไม่ห่วงกับ ไม่ห่วงกับการกระทำ มันต่างกันแล้ว นะบางคนฟังแบบนี้ อาจจะ ไม่เข้าใจ แต่ก็ฟังไปเถอะนะ อันนี้เมื่อก่อนฟังแรกๆเขาไม่เข้าใจความครูบาอาจารย์เขาพูด บางคนพูดและกระตน ตลบทะแลงพลิกไปพลิกมาแต่เมื่อเข้าใจจุดนั้นจริงๆพอเราเข้าใจว่าเราก็ไม่มีอะไร มาเกิดก็ไม่มีอะไร แต่พอมาทำได้ยึดมั่นถือมั่นความผูกพันห่วง มัน มันซึมซับ มันสั่งสมมานะ ในใจของเรามันผูกพันมานะ แต่วันหนึ่งเมื่อมาปฏิบัติทำให้พ้นทุกข์ เพราะใจมันเป็นตัวทุกข์ ที่ทุกข์ก็เพราะว่ามันเป็นยึด ยึดก็เพราะเป็นของเรา เราเลยก็ต้องยึด แต่พอวันนี้มาเอาออกจากใจ ตรงนี้มันเริ่ม ทรมานทำเอาไว้ได้ แล้วพอทำได้เราก็มาดูภายนอกสิ่งที่มีก็จะไม่ยึดถือยึดมั่น มีก็ทำไปตามเหตุ ตามปัจจัยหรือเรื่องราวที่จะได้ทำ นะก็เรียกว่าใจมรรค คือมรรคก็ใจ สามารถควบคุมได้แล้วไม่ยึด ใจมรรคก็ใจกายนี่แหละเดินทำงาน กายการงานความรู้สมองความรู้ที่เรียนมาก็เอามา ผสมผสาน แต่มีใจที่ไม่ยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของเรา อันนี้จะเป็นความหลุดพ้น จากไม่ยึดแล้วก็จะเป็นความสุขบางครั้งสิ่งที่เราทำต้องเรียนรู้อีก นะ อันนี้มันอยู่ข้างในสุดนะนี่เมื่อเราเข้าใจความ ยึดมั่นถือมั่นก็เรียกอุปทานทั้งห้าหายไป ใจเราก็จะสว่าง นะพอสว่าง ก็เหมือนเราไม่ยึดติดจิตเราก็บริสุทธิ์ นี่ยังไม่พูดถึงการเดินทางเข้าเมืองพระนิพพานนะ แค่เราหลุดพ้นนี่คือขั้นแรกเฉยๆ เพราะเราอุปทานยึดมั่นถือมั่นมาทั้งนาน หลายภพหลายชาติ ตัวนี้แค่หลุดจากขันธ์ทั้งห้า ยังไม่ได้เดินทางนะ ที่บอกเมืองพระนิพพานต้องมีการเดินทางอีกนะ จิตต้องเดินอีกครั้ง จิตที่บริสุทธิ์เพราะเขาไม่ได้ยึดไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน เขาก็ไปได้ไม่มีห่วงแล้วจะเดินต่ออย่างไรจะมีขั้นตอนอีก อันนี้ลองทำเนี่ย ผู้ที่มาทดสอบบารมีสำหรับดวงจิตบางดวงเขาปรารถนาแล้ว แต่ถ้าเมื่อไหร่ พอไปนึกความคิดนี่แหละนะ มันก็จะกลับมาทำให้เรา ไม่สำเร็จ คือมัน มันมาค้างมันมายึดถือขึ้นมาได้ ในบางคนที่จะเข้ามา บางคนไม่เข้าไม่ได้เข้าป่วย นะเพราะจิตเขา ถึงเหตุถึงเวลา การป่วยของบางอย่างนะมันมีเรื่องของกรรมฐานที่จะรักษานะ นะพอเล่าไปมันก็ไปอีกเรื่องหนึ่งอีกนะ แต่เราพูดพยายามพูดแค่เรื่องว่าการจะเข้ามาประพฤติปฏิบัตินี่มันก็ยาก บางคนป่วยแล้วก็ยังไม่ได้เข้า แต่บางคนป่วยจริงๆต้องยอมแพ้มัน ไปรักษาหมอที่ไหนก็ไม่หายกินยาก็ได้แค่ประทังชีวิต แต่ก็ป่วยใจ ป่วยจิต เมื่อป่วยจิตป่วยใจแล้วก็รักษาอย่างไรก็ยากที่จะหายเพราะจิตมันป่วย อย่าให้มันป่วยหนักแล้วค่อยรักษา รีบมาก่อนก็บอกรักษาก่อนรู้ก่อน เร็วกว่าได้ แก้ไขก่อน แต่ช้าบางทีอาจจะไม่ทันการ นะหนักไป นะบางวิชา นะเหมือนโรงพยาบาลเหมือนกันเราไปกินยาตัวนี้ไม่เคยหาย ถ้าเปลี่ยนยาเปลี่ยนหมอ อาจจะหายนะวิบากกรรมก็เหมือนกันบางที รักษายังไงไม่หายบทบางทีบางคนสวดมนต์สวดมนต์มันหายตอนสวดมนต์พอสวดมนต์เสร็จมันไม่หายแล้ว มันต้องใช้ยาตัวอื่น ยาเรื่องของกรรมฐาน นะ ทุกอย่างมันทดสอบนะเมื่อ จะเล่าอีกเนี่ยเรื่องของตัวเองนี่แหละจะเล่าไม่เล่าเรื่องของใครหรอก นะ ทดสอบมาด้วยตัวเอง นะป่วยนะ ป่วยเมื่อเมื่อเนี่ย ปีนี้แหละนะปีที่แล้วเออ ป่วยขาก็เจ็บตาก็ไม่ดี ทุกอย่างมันมาหมดเลยเรื่องของป่วยเรื่องของ มันให้เราเรียนรู้ ว่าการป่วยเนี่ยมันป่วยเพราะอะไรนะเห็นไหม ตาก็ต้องไปทำเลนใหม่ นะ ขาก็อีกข้างเดินไม่ได้ นะมันเจ็บขาป่วยไปหมดเลย กินยารักษาอย่างไรนะก็พิจารณาว่ากายสังขารนี้ ถ้ามันป่วยถ้ามันตายก็ต้องตายได้นะ อันนี้เล่าของตัวเองนะหลายเรื่อง คนสงสารคนฟัง ฟังหลายเรื่องจะเอาเรื่องไหนไม่ถูก นะ ค่อยเล่าดีกว่านะเรื่องป่วยของตัวเอง อ่ะเรื่องของการที่จะรักษา โรคบางโรคนะ บางคนมีความปรารถนาตั้งจิตอธิษฐานปรารถนา โพธิสัตว์ต้องเสียสละหน่อย นะอย่าไปนึกถึงตัวเองนะนึกถึงตัวเองเมื่อไหร่ก็เสร็จ โดน ตัด เสียสละมาแล้วก็เสียสละให้หมด ชาตินี้มาเพื่อเสียสละอย่างเดียว ไม่ต้องนึกถึงใคร ถ้าถึงเหตุถึงเวลา รอบมันก็จะหมุนไปเอง นะเมื่อเราทำเต็มที่ ในนักบวชเป็นผู้เสียสละ สละ ตัวเอง ไม่นึกถึงใคร เห็นไหม เมื่อนึกก็ทุกข์เมื่อคิดถึงใครก็ทุกข์ ห่วงใครก็ทุกข์ เราทำ ไม่เคย พ่อแม่เราอยู่อย่างไรเนาะ เรามีเงินเราก็ให้พ่อแม่ได้ใช้บ้าง นะ นั่นคือบางทีมันก็เป็นสิ่งที่ดีแต่สำหรับ ผู้ที่จะสร้างบารมีโพธิสัตว์นี่ ยังนึกไม่ได้บางที ต้องเสียสละหมด ให้ได้แค่บุญกุศลที่เราทำ อาจจะปัจจัยเงินยังให้ไม่ได้ ยังไม่ถึงเหตุถึงเวลา นะ เพราะต้องเสียสละให้จน ไม่เหลืออะไรนู่นแหละนะผู้ที่ปรารถนาสูง เรามาทำเพื่อใครก็ไม่รู้นะที่จริงเขาทำเพื่อบารมีของตัวเองนั่นแหละ แต่บารมีของตัวเองมันตั้งมาอย่างนั้น นะ ชาตินี้ฉันไม่เอาอะไร บางคนก็นึกว่าฉันทำฉันมาทำใช้เขาคนอื่นเป็นกรรมอะไรที่จริงไม่หรอก มันเป็นบารมีของเราต้องทำ ถ้าเมื่อไหร่เรานึกถึงตัวเอง เขาเรียกว่ามันตกแล้ว จากจะเต็มร้อยมันก็เหลือมาแปดสิบแต่คิดอีกก็เหลือเจ็ดสิบ ความคิดเข้ามาอีกครูเมื่อไหร่ก็ตกตกไปเรื่อยๆเพราะเขาไม่ได้หวังมาเพื่อตัวเองเขาหวังมาเพื่ออย่างนั้น นะมาสร้างอะไรเนี่ยเหมือน กูเป็นคนโง่หรือเปล่าวะ นะ หาเงินก็ไม่ได้ใช้ <laughs> ทำงานก็ไม่มีไม่ได้ชื่อได้เสียงอะไรนะทำฟรีเขาบอกแล้วมันจะมีใครในโลกใบนี้จะทำอย่างนั้น โพธิสัตว์มหาโพธิสัตว์ หายาก พอทำไปทำไปมันนึกถึง กูขึ้นมานี่เสร็จเลย นะ จากจะขึ้นไปที่สุดแล้ว ตกวูบลงมาเพราะความสงสัยพอนึกถึงตัวเรา นะ พอไปถึงจุดนั้น พ่อแม่ลูกออกจากใจเราไป นะเหมือนคน บางคนเนรคุณหรือเปล่านะ บางคนไม่มีความรับผิดชอบ แต่ปรารถนามาอย่างนั้นแต่ถ้าทำไปเต็มเต็มรอบมัน ก็กลับไปหาคุณพ่อคุณแม่ นะ คุณบิดามารดา นะแน่นอนนะไม่ต้องสงสัย แต่ตอนที่สงสัยเนี่ยมัน มันทำให้เราความคิดเนี่ย ความเป็นเรากลับมาเมื่อไหร่ เสร็จ ที่เราบอก มีก็เหมือนไม่มี ไม่มีเรา ทุกวันนี้เราไม่ได้ทำ เมื่อหัวใจของเรามันไม่ได้มันไม่ได้นึกว่าเหนื่อยไม่ได้นึกว่า เพื่ออะไรนะอันนี้ความรู้สึกแบบนี้ต้องรู้สึกเอง แต่เมื่อไรเราตกจากความรู้สึกนี้ลงมาเหมือนเรากำลังตกชั้นลงมา แต่พอเรามีสตินึกถึงตนนึกเพราะเรารู้จักตัวเองแล้ว รู้จักตัวเองในที่นี้เรามาทำไม มาบวชทำไม นะ มาเพื่อให้ ให้ศีลให้ธรรม แล้วก็ทำอะไรที่เขามีหน้าที่ให้ทำนะ ต่างหน้าที่ก็มีความหมายเหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องทำหน้าที่เหมือนกัน ทุกคนมีความสำคัญในหน้าที่ของตัวเอง เราจะทำหน้าที่ของตัวเอง ให้มันดีที่สุดได้อย่างไรนั่นแหละคือความ สมบูรณ์แบบของหน้าที่ของเรา นะคนหนึ่งทำอย่างนี้อีกคนหนึ่งทำงานตรงนี้ ได้บารมีเหมือนกันเพราะ มา เสียสละเขาให้ทำอะไรที่เราทำได้ มีความรู้ทางโลก แล้วก็มีความเสียสละรู้จักแล้วว่าเรามาเสียสละ เรามีสมองมีปัญญาทางโลกความรู้หนังสือทางโลกก็เอามาผสมผสานใช้ แต่ตัวใจของเราที่รู้แล้วว่าเรามาเพื่อเสียสละ คนอาจจะมองว่า ไม่รู้เป็นอย่างไรนั่นนี่ใช่ไหมสำหรับดวงจิตแบบนี้นะ แต่บางดวงจิตเขาเข้ามาสร้างแบบอื่นของเขาไป ก็ยังไม่หวังขนาดนี้นะไม่อธิษฐานขนาดนี้ อ่ะมีอะไรหรือเปล่า ไม่มีแล้วจะกรวดน้ำแผ่เมตตามีไม่มี
ไม่มีคำถาม
ไม่มีคำถาม ไม่มีข้อสงสัย
แต่โยมปานวลีเข้ามาดู
ว่า
สาธุเจ้าค่ะ
ยากบททดสอบนี่แหละ เนี่ยกว่าจะเข้ามาทำได้ เห็นไหม ธรรมะคือความบริสุทธิ์ไม่มีเรา ไม่เคยทำเพื่อเรา เราทำเพื่อทำเพื่อความบริสุทธิ์ทำเพื่อความสุข ทำเพื่อจิตใจที่ใฝ่ธรรม หรือธรรมก็มีหลายระดับนะแล้วแต่ใครจะจับไปใช้บางคนไม่ถึงขั้นนี้ ไม่ปรารถนาที่จะมา สร้างบารมีธรรมโพธิสัตว์นะก็ทำไป แค่เป็นกระบอกเสียงเป็นสะพานได้หมดบารมีแต่ละคนต่างกัน แต่ละดวงจิตแต่ละรอบ ที่เขาจะรู้ตัวรู้ตน กว่าจะรู้ตัวรู้ตนเอานามเอารูปออก เอาคนที่เรารักออก เอาคนที่เราห่วงออก เราจะเจอตัวเองที่แท้จริง ที่แท้จริงที่จิตอธิษฐานมา ตอนนี้มันถูกบดบังด้วยเรานามรูปคนรักพ่อแม่ ญาติพี่น้องลูก สามีภรรยา อันนี้ก็มีอยู่จริงถ้าเราเอาพวกนี้ออกไม่ได้ เราก็ไม่เห็นตัวเราจริงๆไม่เห็นใจเราจริงๆ ไม่เห็นจิตอธิษฐานของเราจริงๆทุกคนเขาต้องผ่านมาแบบนี้ทรมานใครบ้าง จะยอมทิ้งคนรักพ่อแม่ผู้มีพระคุณ นะที่มันอยู่ในใจนึกเสมอตั้งแต่เกิดมา นี่คือการทวนกระแส แต่เราไม่ใช่ทิ้งแต่ตอนนี้เรากำลังจะทำอะไร บุญกุศลที่กายสังขารพ่อแม่ให้มาเนี่ย ก็จะได้ ส่งไปหาเขาอยู่แล้วนะถ้าเราทำได้ เต็มกำลังเหมือนเรามีเต็มแล้ว สละมันหมดทุกอย่างจริงๆแล้ว ต่อไปมันก็จะออกมาข้างนอก ก็เรียกเมื่อเราทำแล้วมันจะออกมาทำข้างนอกแล้วมันไม่ทำอยู่ภายในแล้วมาทำที่คนที่กายวาจา แล้วก็กระเดินกายเขาเรียกเดินมรรค นะกายบริสุทธิ์จิตบริสุทธิ์อาจจากการกระทำก็เรียกมรรคมีองค์แปดการหานวาจา สิ่งที่เราทำมันก็ออกมานอกแล้วทีนี้ พอสร้างบารมีข้างนอกเห็นเป็นรูปมาทำนามมาทำเกิดขึ้น เมื่อจิตมันเข้าใจมันก็จะไม่ทำผิดเพราะมันจะมีตัวเตือน ผู้ตัวของเราจะเตือน อันนี้มันหย่อนไปแล้ว หย่อนไปเกินแล้วนะ ล้ำเส้นออกไปแล้ว มันมีเส้นของมันให้ขยับได้อยู่ ไม่ตึง แต่ก็ถ้าเกินตกเส้นไปเมื่อไหร่มันจะรู้แล้ว ว่าเราตกแล้วนะความคิดเราเข้ามาแล้ว คือมันดึงเราออกไป โลกิยธรรม นะโลกุตตรธรรมนี่คือไม่ใช่ มันเป็นธรรมะสภาวะของมันจริงๆแต่เราก็รู้ตัวอยู่ ว่ากายเราก็มี อะไรเราก็มีอยู่ แต่เราไม่ได้ยึดติดเหมือนไม่มี นะ มันก็สบายมันก็สุขสุขได้เพราะไม่มีแล้ว พอเราตัดออกมันมันก็มีความเราจะรู้ว่ามันมีความสุขเพราะไม่มีห่วง ในใจจะรู้ว่ามันไม่มีห่วง แต่สิ่งที่มีรู้ว่ามันก็ไม่ได้ห่วง มันมีขึ้นมาก็ไม่ห่วง เพราะเราฝึกให้มันหมดไปก่อนแล้ว ตอนที่เรานั่งทำให้มันหมดแล้วนะ ถ้าเราเจอความสุขจากไม่มีอะไรนะ ที่เรียกวิมุตติหลุดพ้น ใจเราจะหลุดจากความห่วงตรงนั้น นั่นคือคำว่าวิมุตติ จิตหลุดจากอุปทาน นี่แค่แค่เบื้องแรกต้นต้นมันนะ เรายังไม่ได้เดิน มรรคเห็นไหม ต้องเดินมรรคเดินจิต นั่งเฉยๆไม่ได้ เมื่อรู้แล้วอย่าไปนั่งเฉยๆต้องทำงานก็เรียกเดินมรรค อริยมรรคไม่ใช่มรรคเฉยๆ นะ มรรคแบบอริยมรรคแบบได้ฝึกฝนมันจิตมาแล้วอ่ะ จะได้กวดแผ่เมตตาเนาะ ตามนี้อ่ะอันนี้ก็ พอเป็นแนวทาง